คลิปเสียงนี้จะเป็นการส่งพลังงานของความรัก ให้กับศัตรู หมู่มาร เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผ่านการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงส่งของเรา หรือ higher self หรือจิตเดิมแท้ของเรานั่นเอง จิตวิญญาณที่สูงส่งของเราหรือ higher self ซึ่งก็คือคุรุผู้รู้ที่แท้จริงของเรานั่นเอง ให้ตั้งจิตให้มั่นคง แล้วหลับตาลงเบาๆ แผ่ความรู้สึกไปที่พลังรอบๆตัวเรา พลังทั้งหมดที่อยู่ภายในร่างกายของเรา แล้วกล่าวชื่อนามสกุลของตัวเอง ข้าพเจ้าขอส่งจิต และพลังแห่งบุญญา เมตตา ความรัก ในฐานะผู้มีดวงจิตในกายมนุษย์ ขอส่งพลังงานความรักและแสงสว่าง ให้กับเหล่าพญามาร เหล่าบริวาร รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร ในทุกภพทุกชาติ หากสิ่งใดที่เคยกระทำล่วงเกิน ก่อให้เกิดความทุกข์แก่ดวงจิตของพวกท่าน ทั้งทางกาย วาจา ใจทั้งหมดทั้งมวลในชาติภพ ขอให้ท่านจงรับรู้ ข้าพเจ้าได้รู้สึกผิด รู้สึกมิได้มีความพอใจ ในการกระทำของข้าพเจ้าเองเช่นกัน หากแต่ยังไม่สามารถรับรู้ได้ เนื่องจากได้มาเกิดใหม่ในร่างกายใหม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ขอให้เหล่าท่านทั้งหลาย ได้รับรู้ว่าในภพชาตินี้ ข้าพเจ้ามีเจตจำนงอย่างแรงกล้า ที่จะขอขมา ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างจริงใจ และขอให้พวกท่านทั้งหลายจงได้รับพลังแห่งบุญญาอานุภาพ ความรัก ความดีของข้าพเจ้ากลับไป และให้ท่านไปสู่มิติของดวงจิต ที่ท่านประสงค์และพึงพอใจ อย่าได้มีความทุกข์กาย ทุกข์ใจ ด้วยบารมีจิตแห่งความรักนี้ ขอจงปล่อยวาง แก่ข้าพเจ้า ขอจงอโหสิกรรมและปลดปล่อย ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด จากนี้ไป ขอให้ท่านตั้งจิต เพื่อขอชำระล้าง พลังงานลบ เพื่อเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในของตัวเอง ข้าพเจ้าขอสื่อสารกับจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า ขอเชื่อมต่อกับความรักอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าเอง ขอชำระล้างพลังงานลบ พลังงานร้ายทุกรูปแบบ ทุกความรู้สึกอันใดที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของข้าพเจ้า ทั้งที่ข้าพเจ้าสร้างขึ้นเอง หรือที่ข้าพเจ้ารับมาจากคนอื่น ข้าพเจ้าขอชำระล้างทิ้งไป ณ บัดนี้ และข้าพเจ้า กลับมาคืนดีกับตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาเป็นเพื่อน กลับมารู้ตัว กลับมามีสติปัฏฐานของข้าพเจ้าเอง ขอกลับมาสู่ความเป็นพุทธะของข้าพเจ้า ขอกลับมาเชื่อมต่อกับความรักอันบริสุทธิ์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าตระหนักแล้วว่าความรักอันบริสุทธิ์ คือตัวตนที่แท้จริงของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขอยอมรับต่อจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของตนเอง ต่อ higher self ของตนเอง ขอยอมรับต่อพลังงานต้นกำเนิดที่แท้จริงของตนเอง ขอยอมรับว่าข้าพเจ้าคือความรักอันบริสุทธิ์ คือความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในข้าพเจ้าเอง จากนี้ไปด้วยพลังความรักที่มีต่อจิตเดิมแท้ของตัวเอง higher self หรือว่าตัวตนที่สูงส่งของตัวเราเอง ทุกการเดินทางของชีวิตจากนี้ไป ทุกเรื่องราวปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม แม้กระทั่งความสุขความสำเร็จ เราจะได้รับการนำทางจากตัวตนที่สูงส่งของเรา จากนี้ไปจงเชื่อมั่นศรัทธาต่อจิตวิญญาณของตัวเอง ต่อองค์คุรุผู้รู้ในตัวเอง ต่อ higher self ของตัวเอง ตัวตนที่สูงส่งของตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะเรียกว่าอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็คือตัวตนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สูงส่งของเรานั่นเอง ทุกคำถามจะมีคำตอบ หากเราถามออกไป เราจะได้รับคำตอบ ผ่านความรู้สึก ผ่านความคิด และผ่านทุกแง่มุมของการใช้ชีวิต จากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเกิดความทุกข์ใดๆ ในความรู้สึกในชีวิตของเรา ขอให้ใช้เวลา นั่งสมาธิเพื่อสื่อสารกับองค์คุรุผู้รู้ในตัวเราเองเท่านั้น แล้วทุกคนจะพบเส้นทางของการตื่นรู้ภายในตัวเอง เพราะชีวิตรอให้เราได้ใช้และพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับตัวเราเอง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ช้าๆ ผ่อนคลายสบายๆ เมื่อรู้สึกดีแล้ว ขอให้ค่อยๆ ขยับตัว รู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วค่อยลืมตาขึ้นมา ขออวยพรให้กับทุกคนจงพบดวงจิต ดวงแสงสว่างที่อยู่ภายในของตัวเราเองอย่างสมบูรณ์ ขอให้ทุกคนจงพบกับความสุขที่แท้จริง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมในทุกๆรูปแบบที่เราคู่ควร